ที่จังหวัดลำพูนนะครับจังหวัดลำพูนนั้นจับจริงผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรพร้อมมีการคุมเข้มป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างเข้มข้นในช่วงปีใหม่ นายโยธินประสงค์ความดีปลัดจังหวัดลำพูนประชุมศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่เพื่อเป็นการติดตามสถานการณ์วิเคราะห์ปัจจัยเสี่ยงอุบัติเหตุพร้อมการวางมาตรการและปรับแนวทางการดำเนินงานให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่อย่างเหมาะสมทันต่อสถานการณ์ในปัจจุบันทั้งนี้สาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุก็เกิดจากการเมาสุราแล้วขับรถเร็วเกินกำหนดด้วยครับ
โดยจังหวัดลำพูนนะครับยังต้องคุมเข้มตามมาตรการในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วง 7 วันอันตราย ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ถึง 4 มกราคม 2566 อย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง ย้ำให้ทุกอำเภอและเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจจุดบริการ และด่านชุมชน เจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังและเข้มงวดกวดขันจับจริงกับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร เมาไม่ขับ ไม่สวมหมวกนิรภัย รวมถึงการประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือให้ประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนน ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เพื่อให้สถิติการเกิดอุบัติเหตุในจังหวัดลำพูนลดลงครับ
ครับหลายคนบอกว่าช่วงนี้มีการตั้งด่านตรวจอะไรกันเยอะเหลือเกินแต่ต้องบอกว่าทุกอย่างเป็นไปเพื่อที่จะกำกับดูแลให้ทุกคนนั้นเดินทางอย่างปลอด
ครับ